Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีพี่น้องในพระเยซูคริสต์ วันนี้ หรือเช้าวันนี้เป็นเช้าอีกเช้าหนึ่งที่เรา จะ มารับ Coffee Break ด้วยกัน โดยการดื่มด่ำกับพระวจนะของพระเจ้า รับกำลังก่อนที่จะออกไปทำภารกิจการงานต่างๆ ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ หลายคนกำลังถามว่า จะทำอะไร จะเดินต่อทางไหน จะเริ่มต้นยังไง วันนี้ขอนำพระวจนะของพระเจ้า จากอพยพ บทที่สี่ นะครับ ข้อที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ โมเสส พี่น้องคงเคยได้ยินเรื่องโมเสส ทำการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ ผมอยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ให้พี่น้องได้ฟังนะครับในพระธรรมอพยพบทที่สี่ ข้อที่สองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลดปล่อยชนชาติอิสราเอล พระยาเวห์ตรัสถามโมเสสว่าท่านกำลังถืออะไรอยู่ โมเสสตอบว่า ไม้เท้าพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า โยนลงไปบนพื้นสิ โมเสสโยนไม้เท้าลง ไม้เท้าจึงกลายเป็นงู โมเสสต้องกระโดดหนี พี่น้องครับ พระเจ้าถามโมเสสว่าอะไรอยู่ในมือของเจ้า ซึ่งในเวลานี้ พระเจ้าได้เลือกและเรียกให้โมเสสไปปลดปล่อยชนชาติอิสราเอล แต่ปัญหาคือ โมเสส บอกว่าข้าพเจ้าพูดไม่เป็น โมเสสจะเอาอำนาจจะเอาอะไรไปต่อรองกับฟาโรห์เพื่อที่จะปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลให้เป็นอิสระ โมเสสเคยเป็นเจ้าชาย เคยมีความรู้ แต่ณเดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถ ที่จะช่วยให้โมเสสไปคุยกับฟาโรห์ได้เลย อำนาจ ประสบการณ์เก่าๆไม่สามารถปลดปล่อย ชนชาติอิสราเอลได้ มีเพียงวิธีการของพระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าตรัสว่าโมเสสอะไรอยู่ในมือของเจ้า โมเสสตอบว่าไม้เท้าพระเจ้าข้า ตรงนี้คือกุญแจ ที่จะมาคิดใคร่ครวญ ในเรื่องของโมเสสนั้น พระเจ้าบอกโมเสสว่าจงโยนลงที่พื้น แล้วไม้แล้วก็เอาเอื้อมมือจับ แล้วไม้เท้าก็กลายเป็นงู พระเจ้ากำลังจะบอกว่าโดยไม้เท้านี้เนี่ย พระเจ้าจะทรงใช้ไม้เท้านี้ ไปปลดปล่อยชนชาติอิสราเอล พี่น้องครับ เช่นเดียวกันในชีวิตของเรา พระเจ้าถามท่านว่า อะไรอยู่ในมือของเจ้า ท่านตอบพระเจ้าว่าไม้เท้า ไม้เท้าในตรงนี้หมายความว่าอะไร ไม้เท้าในตรงนี้หมายความว่า อะไรอยู่ในมือท่าน หมายความว่า ทุกคนมีศักยภาพ มีความสามารถในตัว เพราะฉะนั้น จงค้นหาศักยภาพที่แท้จริงในชีวิตของท่าน แล้วนำมันออกมาใช้ พี่น้องครับ พระเจ้าประทานไม้เท้าให้แก่ท่านอยู่แล้ว ไม้เท้าเป็นของท่านอยู่แล้ว พระเจ้าทรงเจิมไม้เท้านั้น หรือเสกไม้เท้านั้น ให้มีพลานุภาพ มีอำนาจ ลำพังไม้เท้ามันไม่สามารถเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรได้ แต่เพราะพระเจ้าทรงเสก เพราะพระเจ้าทรงเจิม เพราะพระเจ้าทรงกระทำให้ไม้เท้าธรรมดานั้นกลายเป็นมีอำนาจ กลายเป็นงู แล้วใช้ มันปลดปล่อยชนชาติอิสราเอล พี่น้องจงค้นหาไม้เท้า ค้นหาศักยภาพของท่าน ค้นหาความสามารถของท่าน ถ้าวันวันเวลานี้เนี่ย ไม้เท้านั้น อาจจะเป็น ความรู้ความสามารถเดิมที่ท่านเคยทำมา หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ มีอยู่กับบรรพบุรุษ มีอยู่ในพ่อแม่ของท่าน ลองปรับประยุกต์ครับ เอามาเป็นแนวก็ได้ หรือเอามาปรับประยุกต์ใช้มาเป็นอาชีพ บางทีคนที่กำลังจะแสวงหาอาชีพ ที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความยากจน เหมือนกับโมเสสปลดปล่อยอิสราเอลออกจากความทุกข์ทน ในดินแดนแห่งอียิปต์ จงค้นหาไม้เท้า ของพระเจ้าให้พบ จงค้นหาไม้เท้านั้น แล้วนำมันมาให้พระเจ้า พี่น้องครับ นำมันโยนลง นำมันมาใช้งาน แล้วพระเจ้าจะทรงกระทำให้ไม้เท้าที่ธรรมดาจะไม่ธรรมดาต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้ จงค้นหาศักยภาพตัวเองให้เจอ จงค้นหาความรู้ความสามารถให้เจอ สิ่งนี้แล้วนำมันมอบถวายแด่พระเจ้า ให้พระเจ้าปลุกเสก หรือให้พระเจ้าทรงเจิม เพื่อการงานอาชีพที่มาจากพระเจ้านั้นจะเกิดผลและเป็นพร จะนำพาท่าน ผ่านพ้นมรสุมชีวิต จะทำให้ท่านนั้นปลดปล่อยออกจากความยากจน ถ้าอาชีพที่มาจากพระเจ้านั้นจะได้รับการอวยพร เช้าวันนี้ขอพี่น้องรับพระวจนะของพระเจ้า แล้วมีกำลังในพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ